เครื่องดูดฝุ่นมินิ
สาวๆที่ชอบกินขนมบนโต๊ะทำงานเด็กที่ทำการบ้านแล้วเต็มไปด้วยขุยยางลบเจอไอเทมนี้บางทีเวลาที่เราทำงานนะก็หาอะไรมากินเล่นแก้เบื่อเนาะบางทีมันก็จะมีเศษขนมหกตามโต๊ะหกตามคีย์บอร์ดและยิ่งถ้าเข้าไปอยู่ในร่องนะคะ
เด็ก ต้อง ทุกคน บาง
จัดการยากมากๆต้องยกออกมาเคาะใช่ไหมบางทีน้องๆที่ทำการบ้านเนี่ยลบแล้วลบอีกเศษยางลบเนี่ยเกลื่อนโต๊ะเลยใช่ไหมคะทำไงล่ะปัดลงข้างโต๊ะหรือเปล่าพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเหมียวเคยทำเหมือนกันค่ะบ้านไปหมดเลยแล้วเหมียวก็ไปเจอเจ้าเครื่องดูดฝุ่นมินิตัวนี้มาว่ามันน่าสนใจดีมันจะใช้ดีอย่างที่หลายๆคนรีวิวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองพร้อมๆกันเลยเหมียวจะใช้ยางลบอัตโนมัติที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ลบให้เป็นขุยเอาแบบกระจัดกระจายเลยนะเอาละค่ะทุกคนสังเกตบริเวณนี้ไว้ให้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
หรือบาง อีก เสร็จแล้ว ที่ เกลื่อน ทุกคน เห็น แต่ โดย มันลบ นะ เดี๋ยว
เสียงของตัวเครื่องเนี่ยก็จะประมาณนี้นะรองเมาส์ของเหมียวเนี่ยวัสดุเขาจะมีความเป็นผ้าอยู่หน่อยๆมีบางจุดที่ดูดครั้งเดียวไม่ได้สะอาดเกลี้ยงในบางจุดเนี่ยก็คือได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วถ้าเป็นพื้นโต๊ะโดยปกติทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากถ้าเราต้องการดูดตามซอกเล็กซอกน้อยก็สามารถใส่หัวที่เขาให้มาเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วดูดได้แบบนี้เลยค่ะแรงดูดของตัวเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่าเครื่องดูดฝุ่นตัวใหญ่ๆแต่ว่าเขาสามารถทำความสะอาดเก็บเศษเล็กเศษน้อยบนโต๊ะทำงานเนี่ยได้ดีเลยล่ะค่ะใช้งานเสร็จก็เปิดฝาแล้วก็เอาเศษขยะในเครื่องเนี่ยไปเททิ้งถังขยะได้เลยถือว่าสะดวกดีถ้าใครอยากได้เนี่ยเหมียวแปะพิกัดไว้ให้ที่เดิมพรุ่งนี้เข้าสู่เทศกาลวันที่
แผ่นนะ อาจจะ แต่ แล้วถ้าเป็น และ ค่ะ แต่ เวลา ก็ ก็ นะ
9 เดือน 9 อย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดก่อนสั่งซื้อกันด้วยนะคะทุกคน